หมอ เกิดอะไรขึ้นคะ
ฝันร้ายค่ะ
ตั้งแต่พวกมันเอาหมอบัวออกมาจากห้องขัง หมอบัวก็ฝันร้ายตลอดเลยค่ะ
หมอจำไม่ได้เลยเหรอคะ ว่าพวกมันพาหมอไปทำอะไร
จำไม่ได้เลยค่ะ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
บางที อาจเป็นพิธีทางไสยศาสตร์ และที่หมอจำอะไรไม่ได้เลย ก็เป็นเพราะพวกมันจงใจลบความทรงจำของหมอ
ทางเข้าจาก้าด้านนี้เป็นด้านที่เราไม่คุ้นเคย พวกเราต้องระวังตัวไว้ให้มาก ลุย
ทหารไทยบุก
บัคกะบูอินเตอร์